สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆและ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ คลิปนี้นำท่านผู้ชมมาชมไม้ดอกไม้ประดับสวยๆอีกไม้หนึ่ง ที่เป็นที่นิยมชมชอบของ ผู้ที่ชอบไม้ดอกไม้ประดับ นะครับ หลายๆท่าน หลายๆบ้านก็คงจะมีกัน นะครับ มากกว่าหนึ่ง แน่นอน ไม้ดอกไม้ประดับ สีสันสวยงามใบเขียวนะครับ แล้วมีลวดลาย มีใบที่ น่าดูน่าชม ต้นนี้ นะครับ หลายท่าน เรียกกันว่า รวยทรัพย์ เจ้ารวยทรัพย์ เจ้ารวยทรัพย์ หรือเศรษฐีรวยทรัพย์ท่านผู้ชมนี่ นะครับ สวยสวย สวยสวยสวยโดยเฉพาะรายละเอียดของใบเขานะครับ ถ้าหากว่า มีการ เช็ดบ่อยๆด้วยน้ำนะครับ ธรรมดาธรรมดานี้เอง เขาจะดูสดใส มันเยิ้มนะครับ มีความสวยงามอย่างมากท่านผู้ชม เจ้ารวยทรัพย์ ประมาณปี ปีกว่าๆเกือบสองปีนะครับ ที่ปลูกไว้ นำมาปลูกไว้ ที่บ้านสวนสอนสำนึกแห่งนี้นะครับ นี่คือนะครับใบของเขา แต่ละใบแต่ละใบนะครับท่านผู้ชม โอ้โห นะครับ เลี้ยงดีๆรักษาดีๆทำความสะอาดดีๆนะครับเช็ดใบให้เขาสวยๆนี่รับรองครับท่านผู้ชมท่านจะหลงไหล ไม้ใบสีเขียว รวยทรัพย์ นะครับ เนี่ย มีลายคล้ายๆกับ ออกด่างๆด้วยท่านผู้ชมนี่นี่นี่ เจ้ารวยทรัพย์ ชื่อเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับรวยทรัพย์ เหมาะสำหรับ ท่านที่ ชื่นชอบ เจ้ารวยทรัพย์ท่านผู้ชม ใบใหม่ ใบใหม่กำลังออกกำลังแตกท่านผู้ชมกำลังคลี่ออกมาแล้วนี่ นี่คือใบใหม่ล่าสุดนะครับ กำลังจะคลี่ออกมา ยังไงท่านที่ชอบต้นไม้ลักษณะนี้นะครับท่านต้องเตรียมกระถาง ไว้ใหญ่ๆเลยแล้วก็ต้องมีบริเวณ พื้นที่พอสมควรนะครับท่านผู้ชม นี่ตอนนั้นผมนำมาประมาณ ความกว้างขอบใบของเขานะครับ ขอบ ทรงพุ่มของเขานี่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับแต่ขณะนี้มันเป็นเมตรกว่าๆแล้วท่านผู้ชม บริเวณรอบๆใบต้นของเขานะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่นำมาเลี้ยงนะครับต้องเตรียมพื้นที่ไว้อย่างดีจัด ในโซนนิ่งที่เหมาะๆกับเขานะครับจะทำให้ เขามีความสะดุดตามากขึ้นนะครับดูแล้วก็มีความฉ่ำตา สุขใจ สะพางมาที่ร่างกายด้วยทำให้มีความสุข นี่คือเจ้า รวยทรัพย์ท่านผู้ชมนะครับรวยทรัพย์ รวยทรัพย์ อืม ระวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมนะครับคงจะมีความสุข ในการรับชม เพลินตา สุขใจ และสบายกาย ขอบคุณทุกท่านที่ ร่วมกันรับชม ให้กำลังใจ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ